สืบเนื่องจากดราม่าร้อนแรงล่าสุดนะคะ กรณีเพจค่ายหนัง จี ดี เอช ลงภาพโปรโมทหนังบุพเพสันนิวาสสอง ที่นางเอกสาวเบลล่ารานีถือดอกลำดวน ถ่ายรูปคู่กับพระเอกโป๊ปธนวรรธน์ และก็มีชาวเน็ตจากประเทศเพื่อนบ้านจำนวนหนึ่ง เกิดความไม่พอใจที่หนังบุพเพสันนิวาสสอง นำดอกลำดวน ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำชาติของกัมพูชา มาทำภาพโปรโมทหนังดังกล่าวโดยได้โพสต์คอมเมนต์ภาพดอกไม้ประจำชาติอาเซียนและภาพที่แสดงว่าดอกลำดวนถือเป็นดอกไม้ประจำชาติของกัมพูชามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวกันแบบรัวๆ ในขณะที่ชาวเน็ตไทยก็ตอบโต้กลับทำนองว่าดอกลำดวนคือดอกไม้พื้นถิ่นที่ขึ้นทั่วไปในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันรัวๆในโลกโซเชียล ล่าสุดนะคะ เพจโบราณนานมาได้โพสต์เล่าย้อนเกร็ดประวัติศาสตร์ต้นเหตุความเข้าใจผิดของชาวกัมพูชาที่มักจะหาว่าไทยขโมยวัฒนธรรมของตนระบุว่าอิทธิพลทางวัฒนธรรมไทยที่มีต่อกัมพูชาทำให้ถูกสะกดจิตหมู่ว่าไทยลอกกัมพูชา ปรากฏการณ์ระหว่างสองประเทศนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นแต่เกิดเป็นประจำและคนที่ทำให้เกิดเรื่องแทบทุกเรื่องล้วนล้วนมาจากคนกัมพูชาเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นหลายครั้งแต่ที่จะเห็นได้มากและชัดเจนคือช่วงเลือกตั้งของประเทศกัมพูชา เมื่อถึงคราวเลือกตั้งก็จะมีการปลุกกระแสชาตินิยมในหมู่คนกัมพูชาให้เกลียดชังประเทศไทยกล่าวหาว่าไทยไปขโมยวัฒนธรรม พวกสยามเป็นพวกขี้ขโมยโขนเป็นของพวกเรา เป็นที่น่าเศร้าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็จะมีคนคล้อยตาม และอินเป็นส่วนใหญ่ วัฒนธรรม การแต่งกายภาษาการกินการอยู่ของไทย น่าจะเริ่มเข้าไปมีอิทธิพลในเขมรตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งในสมัยก่อนเมื่อกรุงรัตนโกสินทร์จะมีประเพณีหนึ่งก็คือการชุบเลี้ยงลูก องค์รัชทายาทเขมรเป็นราชบุตรบุญธรรมในฐานะลูกเจ้าเมืองประเทศราช ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่มีมาแต่โบราณเพื่อไม่ให้เขมรเกิดการกระด้างกระเดือกต่อประเทศไทย เหตุการณ์และประเพณีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่สี่รวมเวลาทั้งสิ้นถึง เจ็ดสิบสาม ปีด้วยกัน